สวัสดีครับผมนี่ก็เป็นอีกรุ่นนะฮะเป็นรุ่นใหม่ <laughs> ไปหลายรุ่นครับเป็นเอ่อ AUG นะฮะอ่านี่จะเป็นแบบคัดปลอกนะฮะเดี๋ยวผมกระสาธิตให้ดูนะสีขาวนะครับสวยงามฮะมีที่เก็บเสียงด้วยอันนี้ก็กล้องหลอกๆนะฮะไม่มีอะไรก็เป็นแบบ แนว AUG นะฮะเขาจะมีหลายแนวนี่มีหัวจุ๊บกับหัวไม่จุ๊บนะฮะ ครับสามารถเล่นด้วยกันได้นะฮะ ก็ลองดูนะฮะว่ายิงดีหรือเปล่านะฮะเหมือนรุ่นที่ทดสอบไปนะฮะ ครับใส่ด้วยกันได้ ครับผมนี่น่าเล่นนะครับผมปืนแนวทอยเขาเรียกว่าแนวทอยนะแนวที่ว่าสมจริงนะฮะคัดปลอกอะไรเนี่ยแต่ยิงไม่ไม่แรงนะฮะยิงเล่นในบ้านได้หาเป้าได้นะฮะอีกหน่อยเราเป้าเราก็จะมาจำหน่ายเนาะ ครับให้ลูกค้านะครับผม ก่อนนะฮะต้องเข้าด้านนี้ นะครับด้านมันต้องงอๆนะฮะด้านนี้ แต่ละรุ่นจะไม่เหมือนกันนะฮะถ้าอย่างนี้ได้นะฮะถ้าไม่ติด ถ้าติดนี่ไม่ได้นะฮะเราจะยิงไม่ได้ ผมจะใส่ให้เต็มนะฮะ ได้กี่นัดฮะประมาณโอเคเต็มที่นะฮะ โอเคประมาณนี้นะครับ นี่ก็จะเป็นด้านหลังนะฮะลืมไป ใส่ด้านหลังนะครับเนี่ยประมาณนี้เป็นรุ่นของเขาเนาะโอเคนี่จะเป็นระบบชักยิงนะฮะอันนี้ไม่ เออมีคัดปลอกหรือเปล่าอ๋อมีคัดตัวนี้นะฮะโอเคนะฮะ เดี๋ยวนะครับแป๊บเดียว ผมลืมที่รองกระสุนด้วยนะฮะ เราต้องเซฟให้ลูกค้านะครับไม่ต้องกลัวนะฮะ ทดสอบไม่ไม่เสียหายนะครับผม โอเคนะครับอ่า โอเคนะครับมีไมค์เก็บเสียงด้วย โอเคนะครับก็ประมาณนี้เล่นเหมือนกันเนาะเข้ามาคัดปลอกนะฮะเห็นไหม ครับเดียวกันเลยฮะ โอ้โหเห็นไหมฮะคัดปลอกมา <laughs> ตรงมาเลยครับ โอเคนะครับ ประมาณนี้อ่าแล้วก็สไลด์เข้าไปใหม่นะฮะนี่ครับอ่า นี่นี่ไม่ใช่หัวจุ๊บมันเลยไม่ติดนะฮะถ้าหัวจุ๊บติดแล้วฮะ นี่ครับเป็นแบบคัดปลอก นี่ครับโอ้โหนี่ฮะประมาณนี้ฮะเล่นสนุกครับนี่หัวจุ๊บติดเลยนะฮะนี่จะเป็นแนว AUG บางคนก็ชอบเนาะแล้วแต่ว่าชอบแนวไหนนะฮะ อ่าโอเคหมดแล้วครับประมาณนี้ สนใจก็ทักมานะครับผมรุ่นนี้ก็ราคาก็ไม่แพงด้วย <laughs> นะครับสนใจทักมานะครับร้านบีบีกันพะเยาเราพร้อมบริการนะครับผม